เจ๊ทำอะไรอ่ะ
นี่ไม่เห็นเหรอว่าทำอะไรฉันแต่งหน้าอยาก
แต่งหน้านอนเหรอ
คืนนี้อยู่บนรถค่ะกำลังจะไปตลาด
ไปตลาดกลางคืนอย่างเงี้ยได้นะมีเหรอแถวเนี้ย
เออ ใช่ตลาดสระแก้วค่ะอยู่ที่ลพบุรี
โอ้ ตลาดสระแก้วอยู่ลพบุรี
ใช่
คือจะพาไปเดินตลาดกลางคืนมันมีดีอะไรอ่ะ
ใช่ ที่ดีสุดเหรอ
อืม
มันก็มีผู้ชายนะ
หรอนอกจากผู้ชายล่ะ
แต่ไม่มี ของกิน
แซ่บไหม
แซ่บ
ถ้าเรามาเนี่ยเราต้องมีภารกิจ
อ่า ภารกิจอะไรคิดไม่ออกอ่ะ
ถูกไหม มีไหมพี่
มีมี
ภารกิจอะไร
วันนี้เรามีภารกิจที่มีชื่อว่า ดื่มน้ำสาบาน
เฮ้ยดื่มน้ำสาบาน
อ้าวใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
นะท่านผู้ชมอยากรู้หรือเปล่าว่าเป็นน้ำอะไรถ้าอยากรู้นะครับติดตามได้เลยกับช่วงภารกิจท้าชน
ท้าชนค่ะ
ในชื่อภารกิจที่ว่าดื่มน้ำสาบาน
ดื่มน้ำสาบาน สวัสดีค่ะ
เป็นไรพี่หนา สวัสดีอะไรนักหนา
คือเราเล่นเต็มมาก
เออนะตอนนี้นะครับผมเราสองคนนะครับเดินทางมาถึงที่นี่แล้วครับชาวบ้านเขาบอกว่าที่นี่นะครับเขาเรียกกันว่าตลาดโต้รุ่งสระแก้วนะจังหวัดลพบุรีครับผมแล้วบอกว่าเวลากลางคืนเนี่ยมันจะมีแบบว่าผู้คนที่เขาสัญจรแถวเนี้ยเขาก็มาทานกัน
ตลาดสะ สระแก้วค่ะ เนี่ยแน่นมากเลย
และถ้าเรามองไปนี่นะครับผมข้างในเนี่ยมันจะมีของกินเยอะมากและภารกิจท้าชนของเราวันนี้
ลึกมากเลยเนาะ นี่ก็คือ
แฝงอยู่ในตลาดแน่นอนแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเดินดูในตลาดกัน
เดินดู survey กัน
เออว่ามีของกินอะไรเนี่ยว่าน่ารับประทานระหว่างทางเนี่ยเราก็จะแอบเก็บน้ำของแต่ละคนไว้นะเพื่อมาทำพิธีดื่มน้ำร่วมสาบานกัน
อืม ใช่ เป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเป็นเซอร์ไพรส์เนาะ
ใช่ นะครับผมยังไงแล้วครับตามพวกเราสองคนไปกันเลยครับ
ติดตามเลยค่ะ
ตอนนี้ครับผมมาถึงช่วงภารกิจของเราที่บอกว่าอยู่ในตลาด
ตายแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะให้นะครับพี่พุดเดิ้ลพี่กระป๋อและก็ทีมงานเนี่ยร่วมสนุกด้วยทั้งหมดเลย
ค่ะ ทุกคน
แยกกันไปเอาน้ำมาคนละหนึ่งอย่าง
น้ำไรนะ
น้ำอะไรก็ได้เพื่อทำพิธีดื่มน้ำร่วมสาบานกันนะเสร็จแล้วเนี่ยจุดหมายปลายทางนะครับนัดหมายกันเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านปังเย็นชื่อดังมากอยู่หัวมุมทางเข้าโอเคเปล่า
ร้านปังเย็น เลิศมาก โอเค
ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวขอแยกย้ายไปปฏิบัติภารกิจกันครับ
คือจะบอกว่าหนูนั่งรอนานมากค่ะท่านผู้ชมคือตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่านางจะนานอีกแค่ไหนนะดูลมลมแรงมากแต่ว่าก็เป็นไรรอต่อไปค่ะ
หมดอะไรหมดอะไรมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหมือนกันได้น้ำมาเหมือนกัน
โอ้ยเดี๋ยวเห็น
ตอนนี้นี่นะครับเราอยู่กันที่ร้านปังเย็นเขาบอกว่าขึ้นชื่อมาก
อร่อยมากเมื่อกี้
อยู่ตรงทางเข้าตลาดเลยมากับพร้อมกับภารกิจกับชื่อภารกิจที่บอกว่าพิธีดื่มน้ำสาบาน
ใช่
ได้น้ำอะไรมา
บอกไม่ได้ค่ะต้องรอกินเท่านั้น
เมื่อกี้โทษทีมาช้าเพราะว่าแอบไปเขียนฉลาก
อันนี้ได้น้ำนี่เหรอ
เป็นฉลาก ไม่ใช่นี่ฉลากเขียนชื่อไว้แล้วมีทีมงานเราที่เป็นช่างภาพหนึ่งคน
เอาไม่ใช่ ใช
มีพี่พุดเดิ้ลและก็มี่พี่กระป๋อ เราจะไม่บอกว่าหาอะไรมาบ้างแต่ว่ามีหลายอย่างมากนะฮะ วันนี้ครับผมอย่างที่เราบอกกันไปว่าช่วงภารกิจท้าชน
ดูท่าดิ
กับชื่อภารกิจที่ว่าดื่มน้ำสาบาน
ค่ะ
อันนี้นะครับแก้วของกระป๋อสีชมพูและแก้วของพุดเดิ้ลสีเขียวเอามาวางข้างหน้า มาวางข้างหน้าแต่ละคนเอออ่ะช่างภาพของเรามาด้วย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  นะฮะ
สู้ๆนะคะ
ขอตัว
จับฉลากพี่ก่อนเลยดีกว่าประเดิมรับน้องใหม่สองใบครับ
ไวดีดีกว่า
สองใบสองใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิวนะ
ตอนนี้
อ่านี่นะอันนี้ไม่เกี่ยวมา ชื่อแรก ได้ของตัวเองใส่ลงไป
ใส่ของอะไรอ่ะใส่ของ
พี่เอกไงใส่ลงไป
เอาใส่รูผสมของใครอ่ะ
เดี๋ยวดูใส่ลงไปอ่าประมาณนี้ต่อไปได้ของกระป๋อใส่ลงไป
เดี๋ยว
ไม่บอกว่าเป็นน้ำอะไร หมดแก้วครับพี่ หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วหมด
โอ้ my god
ได้กินอะไรบ้าง กินแล้วห้ามพูดจนกว่าจะครบสามคนหมดแก้วหมดแก้วหมด
โอ้โห
หมดแก้วครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วบอกว่าสงสาร
หมดไหม ไม่หมดเอาเนื้อไปด้วย
<laughs> ไม่นี่คือเราไม่มีเราบอกว่าเราไม่ได้มีการเตรียมกันใช่ไหมไม่ได้มีการเตรียมเนาะ
ฉันชอบ ฉันชอบไม่มี ไม่มีมาคุณเดินจับฉลากกันไปเลย สองใบสองใบ ใคร
พี่เอก
พี่เอกสูตรเดิม มา กระป๋อ สูตรเดิม เออฮูลาซาวาชาเฮลาซาลาซา หมดแก้วนะครับที่รัก ที่รักหมดแก้วเป็นไงบ้างหอมไหม
หมดละ
หมดแก้ว หมดแก้ว พี่ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหมารสชาติคือเผ็ดร้อน
อ่ะ เฮ้ยเห็นร้อนเห็นร้อน
มีผสมเปรี้ยวด้วย
กินให้หมดกินให้หมด เฮ้ เอา เธอรู้สึกไงอ่ะ หมดจริง เป็นไงบ้าง
จะอ้วกอ่ะ
น้ำตาไหล น้ำตาไหลน้ำตาไหลน้ำตาไหล
มันตะปอมหลุดเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นวิธีดื่มน้ำสาบานอ่ะจับฉลากจับฉลาก ตื่นเต้นอะ
พี่เปิดให้
เหมือนได้ของ ใครบ้าง
ดูก่อน
อ้าวของผมเอง
เอาเหรอ
ช่างภาพ ของช่างภาพช่างภาพอยู่วันนี้ แล้วก็ของกระป๋อเองของกระป๋อเอง
ทำไมได้สูตรเดียวกันหมดเลยล่ะ
ไหนของกระป๋อแก้วไหนอ่ะ
นี่ของกระป๋องแก้วนี้
ใช่เหรอทำไมมันเหลือน้อยยังอ่ะ
ก็มันมีนิดเดียวอ้าว
นี่ค่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
หมดแก้วครับเร็วหมดแก้วหมดแก้วเอ
โอ้ ย
๊
ไม่ด้วยความที่ว่าจะบอกเลยว่าของพี่ป๋อเนี่ยคืออันสุดท้ายมันจะเหลือน้อยเราต้องกินให้คุ้มกัน
ใช่เหลือน้อยมาก
เป็นทำไมโกงอ่ะ
หมดแก้ว
โอ้
กินค่ะ
ไม่ได้
ย
หมดแก้ว
หมดค่ะ
หมดแก้วหมดแก้ว
ไม่หมดเป็นตุ๊ด
อืมกินนี่มันแบบ มันโอเคนะ
อืม
รสชาติเนี่ยมันก็ มันก็เหมือนน้ำหวานนะ หมดแก้วเลยเนอะ
หมดแก้วหมดแก้ว
หมดค่ะ เร็วค่ะ ดูหน้าเรารู้เหมือนว่าอร่อยมากเลยนะคะปลื้มปิติมาก
อร่อย ตอนนี้จะมีเต้าหวย อร่อยมากเจ้านี้
ใช่ อร่อยจนต้องเช็คอิน
เช็คอินนะต้องต้องเช็คอิน
เช็คอิน อืม
อืม
อันนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
ไงคะ
มันเป็นน้ำแต่ละอย่างของพี่น้ำอะไร
อ่า ของผมเป็นน้ำขิง
น้ำขิงเออหรือว่าเผ็ดมากพูดได้ล่ะ
น้ำนมเผือก
น้ำนมเผือกเป็นยังไง
เป็นน้ำม่วงๆอะค่ะม่วง
แล้วของผมเนี่ยแกล้งเขาเอาน้ำมะขามเปียก
ๆ
เป็นยัง
ถึงว่า
ถึงว่า
ไงบ้าง
รสชาติเผ็ดเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
สุดท้ายนี่นะครับฝากกันไว้แล้วกันนะครับไปเที่ยวนะครับทำให้ทุกที่มีคุณค่าทำให้ทุกที่มีความสุขเพียงแค่นี้นะครับทุกการเดินทางก็จะเป็นการเดินทางที่มีคุณค่าสำหรับคุณครับวันนี้ได้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการ
ใช่แล้วค่ะ
Freedom Freeday อิสระท่องเที่ยวไทยทางเลือกใหม่ในบ้านเรานะครับผมสำหรับวันนี้ครับลาท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอากิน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 
ไม่เอาค่ะ